เรื่องยาสั่งตาย ขวัญโตมาในครอบครัวที่แตกแยก พ่อกับแม่ของเธอแยกทางกันตั้งแต่เด็ก แล้วอีกไม่กี่ปีต่อมา พ่อของเธอก็ได้แต่งงานกับแฟนใหม่ แล้วก็พาขวัญเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนั้นด้วย 2 ปีหลังจากนั้น แม่เลี้ยงก็มีน้องคลอดออกมา และตั้งชื่อน้องว่าข้าว ทั้งขวัญและข้าวจึงถูกเลี้ยงให้เติบโตมาด้วยกัน ขวัญเป็นเด็กนิสัยดี เรียบร้อย ขยัน และมีความรับผิดชอบสูงมาก ส่วนข้าวด้วยความเป็นน้อง เธอจึงเป็นเด็กเอาแต่ใจและคอยอิจฉาริษยาพี่สาวมาโดยตลอด เพราะทั้งพ่อและแม่ชอบชมขวัญว่าขวัญเป็นเด็กดี ความรู้สึกเหล่านั้นมันจึงถูกสะสมมาเรื่อยๆ จนกระทั่งสองคนโตเป็นผู้ใหญ่ หลังจากเรียนจบ ขวัญก็ได้ทำงานที่บริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งต่อมาก็ทำให้เธอพบรักกับผู้จัดการในที่ทำงานนั้นตรงกันข้ามกับข้าว ซึ่งเธอเรียนหนังสือไม่จบ เพราะตั้งท้องตั้งแต่อยู่ม.3 จึงทำให้เธอต้องหยุดเรียนและอยู่บ้านเลี้ยงลูกส่วนพ่อของเด็กก็เป็นเพื่อนในชั้นเรียนเดียวกัน ทำให้ไม่สามารถรับผิดชอบข้าวและลูกได้ แต่พ่อแม่ของผู้ชายก็ส่งเงินมาให้เลี้ยงดูลูกเท่านั้น ข้าวจึงกลายเป็นแม่ม่ายลูกติดตั้งแต่เธออายุ 15 และหลังจากขวัญคบกับแฟนหนุ่มได้สักพัก เธอจึงได้เปิดใจให้เขามารับส่งถึงที่บ้าน จนทำให้เขาได้เจอกับข้าวบ่อยครั้ง และในสายตาของผู้ชายก็ดูออกว่าข้าวเป็นผู้หญิงที่สวยและสาวกว่าขวัญมาก แต่ว่ากิริยามารยาทนั้นกลับมาบดบังความสวยของเธอจนมิด และเวลาที่เขามารับขวัญที่บ้าน ข้าวก็มักจะเข้ามาพูดคุยด้วยเป็นประจำ บางทีเขาก็เผลอคิดไปว่าหรือน้องสาวของแฟนจะแอบชอบเขา ขวัญกับแฟนก็คบหาดูใจกับแฟนคนนี้มาถึง3 ปีจึงได้ตกลงใจที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน พ่อแม่ของฝ่ายชายจึงมาคุยและสู่ขอขวัญกับที่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และงานแต่งงานก็จะถูกจัดขึ้นในอีก2 เดือนข้างหน้า เพื่อนๆก็ต่างพากันแสดงความยินดีและเตรียมจัดงานให้ แต่มีอยู่คนหนึ่งที่ไม่ได้ยินดีเลย แถมยังเกลียดชังขวัญมากขึ้น นั่นก็คือข้าว เพราะนอกจากข้าวจะอิจฉาขวัญที่พ่อกับแม่รักเธอแล้ว ข้าวยังหลงรักแฟนของขวัญอย่างสุดหัวใจ ยิ่งเธอเห็นขวัญมีความสุขกับผู้ชายคนนั้นมากเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งสาปแช่งในใจให้ขวัญตายไปสักที จนเรื่องราวมันบานปลาย เพราะว่าที่พี่เขยที่ข้าวกำลังหลงรักกำลังจะเป็นสามีของพี่สาวเต็มตัวแล้ว ซึ่งเธอจะไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นเด็ดขาด ข้าวจึงไปหาข้อมูลและสั่งยาสั่งมาจากทางใต้ ยาสั่งนี้เป็นยาที่รวมทั้งการปรุงยาและเป็นยาที่ทำมาจากไสยศาสตร์เข้าด้วยกันและข้าวก็นำมาใส่ที่อาหารที่เธอทำแล้วนำไปให้ขวัญเป็นคนชิมแต่ยังไม่ทันได้กินเพราะวันนั้นเพื่อนสนิทของขวัญก็ประสบอุบัติเหตุจนต้องเข้าโรงพยาบาลเธอเลยรีบไปเยี่ยมเพื่อนที่โรงพยาบาลก่อนและคืนนั้นขวัญจึงกลับบ้านช้ากว่าปกติเพราะแฟนมารับออกไปกินข้าวแถวโรงพยาบาลก่อนกว่าจะกลับมาถึงบ้านก็ปาไป 2 ทุ่มกว่าแล้วด้วยความกลัวว่าน้องจะน้อยใจขวัญเลยคิดว่าจะไปชิมอาหารที่น้องทำไว้ให้สักหน่อยแต่พอเข้าไปในครัวก็ไม่เห็นอาหารที่น้องทำไว้จึงไปถามหลานสาวที่นั่งเล่นเกมอยู่จึงรู้ว่าหลานกินหมดแล้วตอนที่เล่นเกมโดยที่หลานบอกกับขวัญว่าห้ามไปบอกแม่เพราะเดี๋ยวแม่จะดุจนกระทั่งสักพักข้าวก็เดินลงมาแล้วก็เจอขวัญเธอจึงได้ถามขวัญว่าได้ลองชิมกับข้าวที่เธอลองทำไว้หรือยังด้วยความที่เตรียมกับหลานไว้แล้วขวัญเลยบอกว่ากินไปแล้วรสชาติก็พอใช้ได้ พอข้าวได้ยินแบบนั้นเธอก็เลยไปปอกแอปเปิลใส่ชามมาให้พี่สาวกินอีกทันทีเนื่องจากยาสั่งที่เธอแอบใส่ไว้ในกับข้าวมันจะออกฤทธิ์ก็ต่อเมื่อคนที่ถูกยาสั่งกินอาหารตามที่กำหนดเอาไว้ซึ่งข้าวกำหนดให้เป็นแอปเปิลเธอจึงได้ซื้อแอปเปิลมาให้พี่สาวได้ริมรสชาติความตายพอลูกของข้าวได้เห็นขวัญกับแม่กินแอปเปิลอย่างน่าอร่อยเธอจึงได้มาขอกินด้วยข้าวก็จึงปอกแอปเปิลให้ลูกกินด้วยพอเด็กน้อยได้แอปเปิลแล้วเธอจึงรีบกินให้หมดแล้วไปอาบน้ำแปรงฟันเพื่อที่จะไปเข้านอนตามที่แม่บอกและหลังจากที่เข้านอนแล้วข้าวก็เข้ามากล่อมลูกให้หลับก่อนที่จะเดินกลับไปที่ห้องนอนของตัวเองจนเช้าวันรุ่งขึ้นเธอก็มาปลุกลูกให้ตื่นไปโรงเรียนแต่ว่าเรียกเท่าไหร่ลูกก็ไม่ยอมตื่นจนข้าวต้องเดินไปปลุกเองและเมื่อเธอจับตัวลูกถึงได้พบว่าลูกของตัวเองนอนตัวแข็งกลายเป็นศพไปแล้วตอนนั้นข้าวช็อกมากเธอร้องไห้จนทำอะไรไม่ถูกเธอจึงรีบวิ่งไปเคาะห้องของขวัญและถามว่าเมื่อวานลูกสาวของเธอเป็นคนกินกับข้าวนั่นใช่ไหมขวัญก็ตกใจที่เห็นน้องร้องไห้มาขวัญไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเธอจึงได้บอกความจริงทั้งหมดพอได้รู้ความจริงแบบนั้นข้าวก็กรีดร้องลั่นบ้านจนแทบเสียสติเพราะไม่คิดว่าคนที่เธอรักและหวงแหนที่สุดจะกลายมาเป็นคนรับกรรมแทนพี่สาวของเธอบ่ายวันนั้นศพของเด็กน้อยถูกนำไปตรวจชันสูตรการตายแต่หมอก็ไม่อาจพบสาเหตุที่แท้จริงได้แต่ก็มีจุดที่น่าประหลาดใจเพราะบริเวณคอของเด็กมีรอยแดงคล้ายถูกบีบคอแต่ทุกคนในบ้านก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่มีใครทำร้ายเด็กน้อยคนนี้แน่นอนแม้กระทั่งข้าวผู้ที่รู้เรื่องราวทุกอย่างก็จำใจบอกไปว่าเธอก็ไม่รู้ว่าลูกของตัวเองตายได้ยังไงทั้งๆที่รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าลูกของเธอถูกยาสั่งที่เธอเป็นคนลงมือสั่งเองกับมือหลังจากเสร็จพิธีศพแล้วศพของเด็กน้อยก็ถูกฝังเอาไว้ที่วัดแห่งหนึ่งแม้ว่าลูกของข้าวจะตายไปแล้วแต่ความรู้สึกผิดของแม่ก็ไม่เคยลดน้อยลงไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ข้าวก็ยังคงร้องไห้และเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นส่วนขวัญก็ไม่ได้รู้ความจริงว่าหลานสาวตายได้ยังไงรู้แค่ว่าเมื่อหลานสาวตายงานแต่งจึงถูกเลื่อนออกไปก่อนแต่ไม่ว่าใครจะรู้เรื่องหรือไม่ได้รู้เรื่องนี้เวรกรรมของผู้ที่ทำยาสั่งใส่คนอื่นมันจะตามสนองคนที่ทำเองไม่วันใด ก็วันหนึ่ง